มึงมีคุณสมบัติที่ผู้หญิงไม่ชอบเลยคือหนึ่งอยู่กับมึงแล้วรู้สึกไม่อุ่นใจไม่ปลอดภัยสำคัญชิบหายกับสองมึงแม่งไม่สื่อสารความรู้สึกสามมึงแม่งไม่มีความมั่นคงเลยอะและข้อสี่ก็คือมึงถือตนสี่ข้อนี้พอแล้วมึงจะรวยอภิมหารวยหรือมึงจะหล่อในแบบขนาดไหนผู้หญิงพร้อมจะโอ้โหไอ้เหี้ยไม่เอามึงทันทีนี่ยังไม่มีเรื่องเจ้าชงเจ้าชู้นะบางคนเจ้าชู้อยู่ได้นะแต่สี่ข้อนี้ไม่ไหวแล้วมึงมาครบสี่เลยเหี้ยอ่าเนี่ย
อืม อืม
YouTube เนี่ยโอ้โหจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะนะไม่มีใครเถียงกูสักคำสี่ข้อนี้คืออยู่ด้วยไม่ได้เออแต่ถ้าเกิด
อืม
ไม่มีคำว่าเจ้าชู้เลยนะนี่กูไม่พูดเรื่องนั้นเลยนะอยู่กับมึงรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเหี้ยแม่งมึงยังไงไม่รู้อ่ะโอ้โหมึงไม่สื่อสารเลยมึงคิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหี้ยแล้วมึงไม่บอกแสดงความรู้สึกเลยดูมึงไม่มีความมั่นคงเลยกูยังไงวะเนี่ยกูกำลังเป็นแฟนกับตัวเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยกับสี่เหี้ยมึงอีโก้ใช่ไหมมึงถือตนด้วยลาครับผม